ขาวขาวขาวดำดำมาดีครับพ่อ
จังว่าล่ะ
ปึ้ง โห
โอ้เอาแล้วเอาแล้วนี่ละมองเอากึมเอาปลาตองไงกะ
โอ้ย อึบ
นั่นนั่นคือคือนี่ละ นี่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 แม่นแล้วแม่นแล้ว
อึบ อึบ โอ้ยนี่พี่โอ้ โอ้โอ้โอ้
ปลาอีไทยพี่น้องโอ้
ปัก อุ้ย
กูด่า สวัสดีครับพี่น้องครับผมพ่อน้อยซอยเดิมออกมายามเบ็ดครับมื้อนี้ เออเบ็ดไว้ มองเก่านี่ละครับมองที่ได้ปลาคอตัวเมื่อวานเลยเอามาเสียบต่ออีกครับมันได้เหยื่อเริ่มมาจากตัวนึง แต่เมื่อวานเอามามัดเพิ่มประมาณจากสิบหลังนี่ครับพี่น้อง ถ้าลงไปรุ่นนำกันได้อครับ
ยามเป็ดยามดางครับมื้อนี้
เสื้อด่างไว้พร้อมเด้อยู่คือเดี๋ยวนะครับแต่ละยามเบ็ดก่อนครับเบิ่งเบ็ดซะก่อนทำได้แนวถือครับ มื้อนี้ว่าละบีฮื้อดอกครับมองแล้วลงไปยามเอาตะปลาครับมันถือก็ได้ไปไปรุ่นนำกันได้อครับพี่น้องน้องกุดกว้างมองเก่านี่แหละครับ ปลาบอนดีได้มื้อนี้อากาศนิ่งๆจักละถือมีถือถ้ารุ่นนำกันเด้อพี่น้อง แต่ว่าผมเห็นเพกตีนไม่ได้รู้อันเพกดัง
แม่นครับ
แต่ว่า
มื้อนี้มีแต่ดางห่างเด้ครับ
เริ่มต้นก็แต่ห้าเซนห้าฮอดแปดเซน
พวด
ของ คุณมนตรีล่ะครับที่เพิ่นส่งมาเฮ้อจะ
ของพอมนตรีครับ
อยู่อยู่กรุงเทพได้นอน
แม่นครับอันเสื้อที่ดำใส่ก็นี่ครับสีเขียวครับ หลังแรกครับผม
โอ้มีทันได้ร้อนอยู่กับปูตัวนี้ก็ได้ยังคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เอาไว้นี่ละ เสื้อถึงกับปูถึงปลาด้วยครับวันนี้เนี่ยปลากระเสื้อ ปลากระเดิดปลาเข็งครับพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้เขาจมปานใดเนาะครับพ่อ
แต่ว่าเบิ่งข้าวเบ็ดคือนิ่งๆคือบ่เนาะสน หลังนี้ร้อนพี่น้องเลย เอาปลาเข็งตัวใหญ่ๆนี่ละเสือบัน หนังเหนียวอยู่ได้เพิ่นก็ นี่
ว่านะ
ดึงแห้งปันปลาใหญ่เอารถพี่น้องเลย
ไปวันนี้ครับ
ยามเบ็ดมีดื้อจักโตครับพี่น้องยามมองยามด่างก่อนเด้อมื้อนี้ละมีหื้อเด้ครับละซื้อทิมมื้อนี้ละ
โอ้นี่น่าจะห่างแปดเส้นบ่นี่ครับ
พุ่นแล้วลูก
นี่ละมองนี่กึมได้
เจ็ดเธอแปดมื้อนี้พ่อก็จำมีได้ครับ
มานแถวๆมือ เมื่อวาน
<laughs> เป็นอะไรเนาะพี่น้องคือบ่เนาะถ้ารุ่นนำกันเด้อครับ เพื่อมองห่างไว้แถวนี้ โอ้แหน่ ปุ้ม มันแม่นแม่นหรอบ่
ขาวขาวขาวดำดำมาดีครับพ่อ
จังว่าล่ะปลาเพลิก
ฮึบ ฮึบฮึบ ปึ้ง โหปลาปลาตอง
โอ้เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> นี่ละมองเอากึมเอาปลาตองไงกะ
โอ้ย
<laughs> เจอแล้วครับพี่น้องตัวหนึ่ง มื้อนี้เรามีฮื้อได้ครับเราปลดเลย
นี่ใส่คือยังในกึมในมือว่านเลยครับ
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ยห้องกระดุมเลย อ๋อ เออลดแล้ว
ในกึมนี่นะโอ้โหตุ๊ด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 ปึ๊ด
<laughs> เราเสียนได้เสียนด่างได้เอาคือมันคันเทปเลยล่ะ มื้อนี้แล้วเราเรามาลงเราเซอร์มือพักมือเพราะว่าเราเอาด่างไปซ่อมซะก่อนได้ลูก
นี
นี่พี่น้องได้ละตัวนึง
่ นี่ว่าแม่น้ำมันนั่นเลยครับพี่น้องเพียงคอเลยเด้นี่ยืดเอา
<laughs> น้ำลึกครับพี่น้อง
แต้มแหลกเข้าครับผม
หนึ่งตัว รุ่นต่อไปเด้อครับพี่น้อง
หนึ่งตัวหนึ่งแต้ม
มื้อนี้เรามีหื้อแซ่ไว้นี่ละ พอฟ้าเราไปงานบวชพี่น้องก็เลยบักมายามแต่เช้ามีต้องหื้อ
บ้านใดก่อนครับพ่อบวชบ้านใดก่อนครับ
อยู่บ้านเฮานี่ละอยู่คุ้มหมู่สิบ
อืมครับ
เพิ่นกะละ
ตอนตอนแรกแต่ไม่ยินพอว่าหกโมงครึ่งนี่ครับมือ มือนี่เห็นพอ
หกโมง
<laughs> ทำก็ได้นอนตื่นสวยจังหน่อย
หกโมงกว่าๆนี่ละขอว่า
อ๋อครับ
เออเอาเสร็จเรียบร้อยเขาก็ได้ไปสินะ
ครับ
ติดไม้ได้นี่ลูกเป็นนั่น
อืม
มีแม่นป่าแล้วมันเป็นนักๆถือไม้อยู่ดี กองไม้กองเหาะอัน
อันนี้มันจมๆลงบ่แม่นดิครับพ่อนี่
สิเลยลูก
นี่นี่หรือว่ามันบ่แม่น
เพราะยันห้องไม้นะมันมันเหาะทั้งหมดได้มอง
อ๋อ ครับครับ
เพิ่นเอ็ดเหาะทิมไว้แล้วมันนี้มันเพิ่นมีได้เหมา
ครับ
ของไอ้แบะ
อ่านนานเอาแล้วรุ่นแล้ว
จักเมียนจักหมีเด้
มันต้องปลาล่ะครับพ่อ
เพราะก็มีมันใจมัน
เดี๋ยวครับเปิดไฟก่อนครับจะได้แบบเหลี่ยมภาพภาพ
แม่งบ่เนาะ ที่แดดตึกๆอยู่
เดี๋ยวรุ่นนะพอหน่อยนะครับเขาเขาไปใกล้เขาไปคือบ่ได้บื้อเขาไปใกล้
พอ เขาย่านว่ามันหลุดมันตึกๆสองบาทแล้วมิดเลย
โอ้เออโอ้หนามาจับทางครับ
แม่นอีหลีลูกมีหยัง
อ๋อมายัง
เออเออ
พอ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 เบิ่งแนมเบิ่งข้างข้างข้างหน้าครับเบิ่งเด้อครับเบิ่งข้างหน้าเด้อครับ
ฮะ คุณกับแม่นลูก
พุ่นน่ะดำขี้หมีครับเออโอ้ดำจับตัก
นี่เด้หลุด
โอ้ครับพ่อ
ตึกตึกสองบาทโอ้ ไปเสยพี่น้องเลย
พุ่นพี่น้องดำขี้มืออยู่พุ่นน่ะ
ปลาตองอีกบ่ลูก
เฮ้ยพุ่นน่ะ
โอ้คือแม่งามแต่ว่า
<laughs>
ตองปลาตอง อืมแต่พ่อเอากึมเรามาเสิร์แถวนี้ดี
น
ส่งพี่น้องโตโต้โตโต
ี่โอ เดี๋ยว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 
โอ้สดดีเถอะวะ อย่างนี้นะแม่ยังคือปลาถือมองถือด่าง
ปลาสดๆ
ยิงตัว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 
ปลายี่รุ่นอยากกินวะ เบิ่งคลิปนะ
<laughs> มือบานมือเลยสะโล
<laughs> ญี่ปุ่นนี่กินแต่ปลาคอกับปลาดุกเด้อ
เอาไปฝากพอรุ่นนี่ ตำได้มือบานมือสองมือเดี๋ยวบ่ลูก
บ่ทันได้เมื่อดอกครับ <laughs> พึ่งมา
บ่ เราได้มาซื้อเอาไหม
ครับ
รอบมือจะมือ
เตรียมสองครับเตรียมสองพี่น้องเบิ่งแสงพระอาทิตย์ลอดส่องใบไม้ครับ มากระทบกับพื้นผิวน้ำครับ กระทบกับแยงสายตากันนี่เฮ้ยเล่นน้ำยามเช้าๆครับ
เราขี้ไข่ออกเด้อพี่น้อง
มองหักมุมบ่ถึงเนาะพ่อเนาะ
ขี้ไข่น้ำโอบแต่เก่าหักมุมด้วยการแน่นอนลูก
ครับ
คิดมาหอยบอก
เอ้าโอ้นึกว่าแต่ปลา
หอยลูก <laughs> หน่อยปักงามนึง
ครับ
มีท่านเอามาละมันนี้เมื่อเลยต้องการก่อนเอาปล่อยไปสักก่อน <laughs> สุดแล้วพี่น้องผืนนี้ได้สองตัวใครก็มีถือถือว่าได้การอยู่วันนี้แปดเส้นนี่บันด่างใหญ่โบซื้อได้สองปีแล้วครับผืนนี้ <laughs> เก่าเก่า
เอา
นี่มันเอาหรอบ่ลูก
แม่นเดี๋ยวเด้อครับพ่อ
คือยุดยุดอยู่ดินี่
อึบอึบอึบ
นี่นี่นี่คือคือนี่ละ
<laughs>
นี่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 แม่นแล้วแม่นแล้ว
อึบ อึบ มัน
แม่นแล้วนะน่ะน่ะน่ะเบิ่งเบิ่งดูลูก
ใช่ครับ
อันนี้
โอ้ยนี่พี่โอ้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 
ปลาอีไทยพี่น้อง
ปัก อุ้ย
โอ้ กูด่า <laughs> โตป่าแม่นี่มันธรรมดากำมีหุ้มครับพี่น้องโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกล็อกก่อนเด้อพี่น้องมาละลุดด่างปัดไฟพลอยนี่ด่างใหญ่โบครับพี่น้อง
อืม
เห็นอะไรเนาะ <laughs> ดินแห้งเลยได้อยู่แล้วลูกเบิ่งเนี่ยเอาถุงอันนั้นพอไปสิเลย
ได้บ่ครับพ่อ แต่เห็นมันลอยไปอยู่ข้างหลังคุณครับพ่อแต่ยังมาตื่น
โอ้พี่บอก
แม่นยังคือเป็นขาวๆแต่ตกใจหมดเมื่อกี้ตกใจในใจแต่ว่าบ่เว้าครับ
จกปะไว้ก่อนเถอะ
ป๊าดตัวเป่งๆนะครับ
โอ้โห
พุ่นน่ะ หางตีน้ำใส่ปากคน
มันแม่นบ่ มันแม่นบ่ลูก
ทุด
ต้องได้ปลดออกจากกันนี่
ตุ๊ดๆๆๆอันนี้มันจับซอยพอหน่อยบ่ได้ปานใดพี่น้องมือก็คานี่อยู่แหมครับ
ก่อนลงมายามเบ็ดครับพี่น้องต้องหลุดออกกันละ
พุ่นโอ้ยอยากให้พ่อน้อยโอ้บ่ได้แล้วตัวนะครับ
มันห้องมีหลายเด้อลูกหาดในกระยาดแล้วเนาะว่าตำถือโอ้
ไปไทยครับไปไทยสังเกตได้ง่ายครับ มันจะ
โอ้แม่นี่มันธรรมดาเนาะ
มีจุดดำอยู่ตรงต้นหางกกหางครับ
เกล็ดสีมันก็มีคือหมูได้ลูก
เกล็ดสีมันก็จะเป็นแบบ
มีสีแดงสีทองผสมพร้อมพุ่นนะแดงๆนี่เป็นจุดเป็นจุดตามเกล็ดโตสวยงามไป
อันนี้เริ่ม
ปุ่มปุ่ม
เริ่มด่างพื้นไม้แล้วเด้
อ๋ออ๋อข้าเอาจมน้ำไม่ปะตองไม่รักอ่อน
<laughs>
<laughs> ลืมข้าวว่าปะตองสองตัว
ครับอึ๊บอ้าวสามตัวเป่งๆครับผม
สามแล้วพี่น้อง
ไปไปลุ้นต่อครับผม
เราได้ไปเอาอันนั้นนำพ่อใหญ่สมจิตอยู่อันคุณพ่อบนตีเพิ่นส่งมาเพิ่นนะ
อันใดครับพ่อ
แนวเสื้อป่าไม่รู้เพิ่น
อืม
เพิ่นเอาไปอันโล่งหนองปลามันนั่นลืมไปเอานำ
ครับ
เพิ่นเอาไปเสื้อป่า
อันอันนี้ เริ่มพื้นไม้แล้วมามาลุ้นกันครับ ยามหนับเพียงข้อสิเหรอครับผม
น้ำกันเลิกครับพี่น้อง เห็น
ใช่ครับพ่อ
ข่าวติ้งอยู่ไกลๆบ่
อืม
จากป่าไปเลยติ้งอยู่ไกลๆพุ่นนะ มึบ เจอปลาอันนี้อีกแล้วมั้ยเนาะครับน้ำเนี่ย
พี่น้องเบิ่ง เห็นแต่หมวกคนว่า
<laughs> น้ำเลิกพี่น้องเลย แต่ก็ซ้ำนี้แหละครับมีเลิกกว่านี้ดอก
เป็นแบบ
พอไปได้
เพียงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนาะ
สะเล่าขี้ไข่น้ำขี้เขะน้ำออกก่อนครับ
โอ้โหหูพ่อ
ปลาไปเลยเนาะพี่น้อง
บ่อนงามเลยครับ
แต่ว่าเบิ่งนั่นคือ
สังเกตเบิ่งนี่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 อยู่แถวๆนี้ครับ
ข้าวเพจ
นี่เลยนี่เลย
น่าจะเป็นปลาตองหรอพ่อวะ
ปลาปลาปลาดุกกระเจียมเลยครับ
ที่แรกนึกว่าปลาดุกปลาตอง
ใช่แล้วครับพ่ออ๋อนี่นี่ โอ้โหตัวเท้า
มีเท้าแล้วลูก
ไง
แม่ปลาตอง ใหญ่กว่าซุ่มที่ได้มาอีสองตัวนั่นพุ่นแหละ
ครับ
เอาถุงเด้ลูกบัน
นี่ครับถุงอยู่นี่ครับ
เดี๋ยว พ่อจะเป็นคนจับ น้ำลึกมันระยำลำบากจังหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้ตัวงามเนาะ เมื่อวานเห็นแต่เอากึมเราได้ แปดเส้นมาเซอร์คือเดียวแล้วว่าเอากึมว่ะ
บางห้าง นี่ครับมันมีมันมีแบบ
กระดูกหน้าเอิกมัน
เป็นกระดูกหน้าอกอยู่ตรง
กลางกลางใหญ่มัน
ตรงท้องมันครับมัน มันหูดเลยว่าไดเนาะครับพ่อ
แม่น
มันแบบ
มองนี้แล้วมองขาด่าง <laughs> ข้าท่านเอากับมียัง <laughs> คันมีได้ตัวนี้ล็อกไว้ก็แทบไม่ได้กินละ
ครับ
นี่เอาได้แล้วบานนี้
นี่หูดเลยแบบนี้ครับ
คันได้รุดตัวนี้แล้วสบายแบบนี้ ไหลลิดนะ
นี่ โชว์โดนมาได้ด้วยเนาะพ่อ
<laughs> มีได้แล้ว
<laughs> ตัวที่เท่าไรแล้วล่ะครับตัวปลาตองตัวที่สาม รวมๆตัวที่สี่
สี่ตัวแล้วได้พี่น้อง
มาครับ
แต่ว่าตัวงามมือนี้ อยู่ได้ลูกเด้อ
โอ้พี่น้อง อยู่ไกลๆกันเลยครับปิดกล่องก่อนพูดอ่ะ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 บินดินหนีผมดูครับ
เดี๋ยวครับพี่น้องปลาตองนี่ เราได้ค่อยยกแล้วยกแห้งไม่ได้ลูกย่ำปึด โอ้ยมีแต่ไซส์งามๆมันนะพี่น้อง
ใส่แบบ ขนาดเท่าๆกันเลยครับ
สูสีสูสี
ค่อยๆปลด
ปลาตองจับง่ายอยู่ได้ลูก
ครับ มันบ่มีหม่องเจ็บหม่องหยัง <laughs> คือจังปลาดุกปลา นั่น
ได้ได้ได้บาทนี่พี่น้องคุณนะ ตัวปลาตอง เอาถุงกันเด้อพี่น้องสามตัวนี้บรรลุพื้นนี่
แม่นครับพ่อปลาอีไทยหนึ่งปลาตองสองครับ ปกติตองมันต้องสามนะ เป่ง เฮ้ยมีแต่ปลาเป็นเด้อจะบอกให้ครับมื้อนี้
แสดงว่ามันทนกว่าปลากาเนาะปลากาจะตายไวเอาเดี๋ยวได้อลูกนะ มาเด้อพี่น้องมาลุ้นด่างเด้อครับ ยามด่างลุ้นด่าง ใจออกสุดแล้วได้ครับผืนนี้ได้สามครับ เดี๋ยวเมื่อหน้าเรามาต่อแถวนี้ไปแถวนี้ มันมีปลาใหญ่ตัวนึงเฮินอยู่คือดอนเกาะนี่แหละ เกาะดอนสวรรค์ผนห้อง
ดาวสวรรค์
ดอนสวรรค์ดอนสุกวง เกาะน้อย
ก็หน่อยค่อยนาง
พูดละครับวันนี้เห็นป้อมขาวๆอยู่ไกลๆอยู่แล้วครับพี่น้องถ้าไปลุ้นต่อเด้อครับ
พี่น้องครับ ไปจังซี่แหละครับผม
ไปลุ้นต่อเด้อครับพี่น้อง
คอยตอดคอยตอดคอยตอดไปครับ
น้ำ น้ำยังลึกครับยางลัดไปเสื่อน ยังอยู่สามผืนครับบัดนี้
ครับ
ว่ามันผืนนี้หกหรือเจ็ดนี่นะพวกลืม
ครับ
แล้วต่อไปยังแม่นห้าเซนห้ากับหกเซน
อ๋อเจ็ด หาเส้นหากับหก
ประมาณนี้แหละ
ครับไปลุ้นน้ำพอหน่อยครับ
อืมอืมอืม นี่นี่มีไก่ด้วยนี่พี่น้องนี่เคยกับปองนี่แล้วนี่จากโกลักไปนี่
ไม่ยังล่ะครับพ่อ ใช่ครับ
นี่เด้คือคือนี่ได้หลุม
จริงหนูครับ
ตีงแล้วนึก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 ระวังยา <laughs> อยู่นี่กับแม่นได้หลุนี่
เอา ฮึบฮึบ ปับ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 
ตายแล้วตัวนี้โอ้โห ตายเสย
โอ้ปลาตองครับ
ปลาตองครับพี่น้อง
มันไปติดอยู่ลึกจะหน่อย
มันหัดเจอมีได้ใครยุตายใหม่สดๆอยู่ ครับ
นี่
ถุงมาลูกบ้าน
พอถุง
ตัวนึงก็อยู่เครือๆเดียวนี่แหละครับมีไก่เดียววานึงครับห่างเดียววานึง แต่ว่า
คำว่าเคอเคอนี่ไก่ๆเลยครับพี่น้องเพราะครับแบบผู้เล่าเพิ่นเบิ่งครับ
ภาษาไทยคือคือ
นี่ครับ
คือคือฮั่น
เอานี่นี่นี่พ่อ
นี่แหละ
นี่เคอเคออีหลี
คือคือ
นำคือมืออยู่ครับมึงนะครับ
มี มีพอว่า
ปากกาบ่ครับ
โอ้โหปากกาไงพี่น้อง
ปาดอ่ะ
ถือถุงไว้เด้อลูก
พ่อพ่อ เดี๋ยวบ่ครับ มามา
เดี๋ยวพ่อถือก็ได้หรอ
<laughs> เกี่ยว
ข่าวเอา
โอ
เอ้อ เนี่ยไงเลยพี่น้อง
ปากกาปากกา
ห้อง จับเงาหมุนฝลุง โกงผู้ลืออยู่
นี่ครับ ปลดปลาแบบทำเวลาพอหน่อย คันมันต่ำโอ้ย
นอนเฮาหน้าเอิกนั้นลูก
แต่ว่าปากกานี่ก็สิบ่มีหม้องของคือจั่งปาน ฮึบ
ยันตะลุดมือ
ฮึบ ฮึบ ตัวใหญ่นะครับพี่น้องนี่
นี่ กำล็อกไว้แล้วพี่น้อง
สองตัวใกล้ๆกันครับเปิดได้ดีครับดังพื้นนี้ครับผม เปิดงามเปิดงาม ขาขาข้านะครับ นี่ครับ มาถือให้ไว้ที่นี่ครับ ทั้งใส่ทั้ง
อ๋อสั่งเพิ่นเอ็ดหมงเฮยอยู่หันฉันได้ไปเบิ่งอยู่
อิหยังครับพ่อ
คลองไหมลูก
อ๋อครับ
ผู้ไทยว่าหมง สั่งลุงทิศผ้าสารสารหมงให้จังหน่อยนี่เด้อลุงซั่นดอก
ครับ
หาเธอ เวลาลงน้ำเลิกมันเป็นงาเฮาเสือง่ายยัดกรับเฮารถ
อืมหลังยามนั้นก็ลากไว้นำพ่อได้เนาะครับเนาะ
โอ้โหหนาวมาจับคือหลายแท้เอ้านี่ละถือทั้งน้ำทั้งปลาน้ำเดียวนี่ละ อืม
ตึกตึกตึกอยู่นี่ครับพ่อ
ปลาเผลอลูกนะ
เศร้า
เผลออันนี้ ถุงปุ๋ยบ่เนี่ยเพราะมันเผลอขาวๆอยู่
โอ้โห
<laughs> พี่น้อง <laughs> ถุงปุ๋ย <laughs> โอ้โห อยู่นี่จะก่อนเอาปากกาก่อนดิกูด่า
โอ้
คักกว่าตัววังหันครับพี่น้อง
ว่ามันปลานิล <laughs>
แม่นี่นี่มันธรรมดา แล้วมันแม่นี่บ่รู้สูนตึกๆเนาะ
อาจจะเมียนครับมันใหญ่เลย
มันตัวใหญ่
ครับ
โอ้ไข่มันไหลออกแล้ว มันปลามันจะไข่แล้วตัวนี่ พูดอะพี่น้องตัวปลากาอ๋อได้ได้ได้ครับบัดนี้ เฮาถุงกันเด้อครับ
ตัวที่สามหรือเปล่าพื้นนี้
แม่นลูกปลากาสอง ปลาอันนั้นอีกตัวนึงปลาตอง อ้าวถือได้ลูก ไหลด่างจังเลยครับ
นี่เด็กขาวๆนี่เป็นปลายังคะนี่ครับ
จักแล้วลูก
ปลาตองตัวนี้ครับ
ปลาตองยั่งบ่ล่ะตายบ่
อืม เรียบร้อยแล้วครับพ่อ
เรียบร้อยบ่
แม่นครับแต่ว่าตายไหมครับผม
เออไข่อยู่สินะ ตายมีเน่าไข่อยู่
นี่ครับ
โอ้โหมาติดอยู่หรอกกับปองมาดินกับปอง มาดินกดน้ำโอ้มีท่านได้ตายลูก
โอ้
ยังสดๆอยู่
ยังสดๆ
แม่น
โอ้ยนี่
โอ้โห
<laughs> ว่าตายถีกันวะ
คือดินแห้ง
<laughs>
ปลาทรงโอนดีเนาะ
โทษโทษ
ปลามีอึดแนวกิน
หม้องนี้ก็ซ้ำกรุงเทพแล้วเนาะ
กินจอกกินแหน่
แม่นครับมันแบบแออัดมันแบบโอ้ ติด ฮึบ
นี่ ฮะปลาเนี่ย มีแต่ตัวงามๆเด้อพี่น้องมันตัวปลาเนี่ย เห็นเอากึมเราได้วานเนี่ยหัว ก็เป็นแต่จะอ่อนแท้เอากึมว่ะ
ลองเบิ่งกันนะติ
ลุ้นกันเดียวแล้วอ่ะ
<laughs>
อ่ะถือว่าได้ลูก
เนี่ยลายบ่ครับพ่อ
แม่นลูกหัวเอาอีกแล้วได้ลูก ปลาตองคือเก้านั่นเนาะ
<laughs> แม่นครับพ่อ ยางไปยามไปบ่ทันฮอดไสเด้ครับพี่น้องติดอีกแล้วครับ
อืม ได้การ
นี่หมานเด้อพื้นนี้
หมานสู้ผืนได้ดังคุณพ่อมนตรี
ครับ เออเออเออไม่ไม่ไม่โอ้โห
พรไหมได้ลูกนะ สดๆเลยพี่น้อง
สดจากไร่ใหม่จากสวน เนี่ยดิดน้ำใส่ปากคน
น้ำฟกจักเลยพี่น้องเลย
ถือว่าหมานอยู่เนาะมาใส่มื้อนี้ครับ
ดีได้โลปลามีค่อยตายมัน
ปลาอั่นหมู่นี้มันกิโลละแพงบ่พ่อปลาตองนี่ครับ
อ้าวพ่อมีจักเด้อปลาตองนี่ คือว่าราคามีค่อยแพงเลยนะ
อัน จำขี่รถไปเขื่อนลำปาวแต่ผมเห็นปลาแบบหอยต้องแตงต้องแตงซื้อ อันแต่ว่ามันเป็นปลาใหญ่ไหมครับพ่อผมคิดว่า
ปลาปลาสวายป่ะจุ่มใหญ่ๆนะ
อ๋อ
ปลาสวายเขื่อนละเปล่าหลายได้อลูกมีแต่ตัวใหญ่ๆ
แม่นบ่ครับ
ตัวละเป็นสิบโลก็ได้
แต่ว่าเราก็จักสิเฮ็ดเมนูใด ลวกจิ้มดีหรือว่าจั่งใด
มก มก
อืม
ตอกมกหม้อ
นี่ครับ
ถุงมาลูกปลา
แต้มที่เท่าใดจำบ่ได้แล้วครับ เพราะว่าได้หลายแล้ว
<laughs> เรื่อยๆถ้ารุดเรื่อยๆนะครับพี่น้องมันนี่
นี่ แดดก็เริ่มออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับพู้นนะ พอขาวๆไหมครับพ่อว่าแม่นๆแล้วล่ะครับ
โอ้แม่นอีดีปากกาคือเก่า
ปลาก้าบ่ครับนึกว่าแต่ปลาตอง
โอ้ย จะอ่อนตัวปากกามันนี่พี่น้องคนนะมีแต่แม่งามๆคือว่าแล้วด่างห่างเนาะ
โอ้
ด่างห่างไปถือตัวใหญ่
อันนี้เจ็ดเส้น
จังหวะ ว่ามันเจ็ดนะโลห่างเติบไปเด้
ดังห้างครับ เอ้ยแม่งามนี่ครับ
เพราะว่าตอน คุณ พ่อมนตรีเพิ่นส่งมาเฮอก็อ่านอยู่แต่ละผืนบัดนี้มันลืมหึงไป พอน้อยแห่งคนลืมง่าย แต่ขาวๆเอาครับใกล้เคียงโอ้โห มันธรรมดาตัวพี่น้องเอาถือเอาลูก
นี่ครับพี่น้องถอดแยกแล้วมาสุดเส้นนี่แหล้วครับ
<laughs> สาม สามสามแยกจุ่มเดียวอยู่นี่มัดครับ
เหลืออัน
หกลักนี่สามเส้นเพิ่นได้เสือไว้ตรงเดียว
ครับเหลือสองเส้นแล้วต้องหลอด
หลอดห้ามไปนี่แล้ว
เออพี่น้อง แน่ลอยเพิ่นก็หลอด สุ่มกับบี้เนาะ
เงียบ โล
ปลายังนะครับ
ปะคอ
โอ้โห
แข็งกี่ดีใครแต่ว่ามีเน่าพี่น้อง
ตัว ตัวแรกของพื้นนี้ครับ
อืม
ติดดีครับพ่อ
เออปลากาลูกนั่นแหละ
อ๋อสองตัวครับ
มันก็เห็นสองตัวครับหกเซน แสดงว่าป่ามีค่อยแล่นปองนี่ลูก เป็นมองอยู่เด้ มือนั่นผืนนี่หัวเป็นซิปอยู่พอเสือทางตะเงียนออกนะ
อืม
แต่ว่ามันมี พี่น้องเพิ่นกลางไว้ได้สองมือแล้วเพิ่นมีได้ฮื้อจ้ะก็เลยห้ามมากลางทางพี่กันนะ
สอง
เมื่อเช้าเพิ่นมายามอยู่ก็แล้วไม่ได้อยู่บ่ โอ้ย เอาถุงแล้วได้พี่น้องบานนี่ มันก็เห็นจักตัวกระโดด
สองตัวครับพ่อพื้นนี้
สองตัว <laughs> ยามมาครึ่งนึงแล้วเด้
พื้นที่สี่ครับ
พื้นที่สี่หกเซน
ติดอีกแล้วบ่ครับ
ติดอีกแล้วพี่น้องปากกาพุ่นนะอื้
ปากกาดีครับโอ
ม
เป็นเป็น
มีแต่แม่งามๆเลยมือนี้สดๆมือตะเก้าโลถือปัจจตายอย่าเน่ามือนี้ได้การครับพี่น้องแต่ว่าหาถือห่างจักหน่อยผืนนี้ มือพ่อน้อยเอามาผู้เดียวมันโป้ผืนนี้เป็นสิบ มีแต่ตัวงามๆโอ้โอ้ปักมือ <laughs> แต่หนามได้ผืนเนี่ย
เบอร์สองเบอร์สองครับเพิ่นหาเสียง โค้งสุดท้ายแล้วครับ
วันที่ยี่สิบแปดนี่ต้นเนาะเป็น <coughs> เลือกตั้งสท
อืม
เทศบาล นายก เทศบาล ว่า ก็อย่าสุดแต่ได้พี่น้องได้จักตัวบ่เนาะโอเค ไปนี่เมิดแล้วครับเพื่อนนี่สุดแล้วได้ครับยังหวานนึงเลยกกลัก มีที่จักเตอบ่มองมองมีภูเขานี่ ไอ้ทิมทิมไปเบิ่งกันน่าสนหามาตูม ปลาใหญ่พันลมอุ้มเฮา โอ้มีถือเว้ยมาส่ง ลักล้มบ่ดู อ๋อนี่ละ
นี่ผืนสุดท้ายแล้วครับบาดนี้
อันนี้ห้าเซน ห้าเซนหรือห้าเซนห้านี่แหละ ว่า ตัวอยู่เลย
เนาะ
เงียบแต่ว่า
ปกติพ่อน้อยว่าพื้นนี้ต้องแบบ บทบทสนะพุ่นแหล้วครับนี่
สร้างเป็น
<laughs>
เมื่อนี้เรามีเห็นเสยเอ้าแม่มันเน่าเราบ่รู้ไอ้ลงๆอ่ะนะ
ไม่หยังนะครับ เดี๋ยวได้ครับ
จังว่า
เอาคือเป็น เอาคือที่เนา
โอ้มันถือกัน
ปลาถือเป็นกลุ่มกันเลยครับนี่ สามตัวสี่ตัวพุ่นน่ะ
โอ้โหเน่าตัว้หนึ่งยังสดสาบเออไข่อยู่
โอ ย ตัวเนากับตัวถิ่มเลยเนาะครับ
เท่านั้นแหละเอ็ดเพลมีเปลี่ยนเน่าละ
ครับ ดีอยู่ดีอยู่ดีปลาเป็นสามตัวครับ
เอาตัวเป็นนี่ละก่อน เอาถุงก่อนได้พี่น้องจุ่มมีสามตัวยกสูงๆเลยได้อลูกปลาโดด
ครับพ่อ
ไปไทยมันวองนี่เปิดเลย
<laughs> แต้มสอง
นี่สองละพี่น้อง
โอ้โอ้เพ่ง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 ปิดก่อนยังคือเป็นขาวๆสั่นพอ
จังหวะ
เนี่ย
ปลาแล้วลูกอันนี้
ปลากาบ่ครับ โอ
แมน้
ย
มันจุดน้ำคือใหญ่เนาะ
เนี่ยไปเดี๋ยวเป็นไล่อะเป็นไล่เอามา
<laughs> ขาวผูเว้ย อืม ไข่อยู่ตัวนี้สดอยู่พี่น้อง
เห็นพร้อมกันอยู่ครับ นี่ครับ
ตัวนี้มีใหญ่ปะเลยครับพี่น้องแต่ก็ไข่เติบ
นำปลากาเลยครับปืนนี้
ไข่แต่ว่าปลาตัวงามเนาะลูกมีปลาเน่าตัวเดียว
ครับพ่อ
เนี่ยปลาใหญ่มาพันแล้ว
อืม อืมนิ่ง
ตึ๊ดตึ๊ดอยู่ได้บางอย่าง
ไม่ยังนะครับพ่อ
ตึ๊ดตึ๊ดจักอยู่มองเลย นี่ดิเห็นแล้วลูก
ใส่ครับอ๋อ
ขาวๆเอ
เฮ้ยเบิ่งอยู่ในน้ำคือยังไงเด้ครับเนาะ
๊
ออกมาขึ้นมาปึ๊บโอ้กระเทาอยู่
<laughs> เผลอเว้ย นี่ในน้ำ กับไข่เติบอยู่เด้
ครับ นี่ครับบดแนะนำง่าย พริกไล่ใดก็ได้
เนี่ย
บอกไปหรอกว่า
โอ้ปลามันนี่โตงามดีว่ะ แต่จะอ่อนโตปลาพี่น้องไง
เต็มมือ นี่ครับ ตัวนี้งามอยู่เลยครับ
นี่น้อง
เพีย
<laughs> โซ่หึงมีได้นะครับแล้วลูดมือ กึ๊บเนี่ยฮะ ลุยต่อลุยต่อโอ้น้ำมาจับมาพี่น้อง
บางคนเพิ่นแนมเพิ่นเบิ่งเฮานี่โอ้ยกินต้มปลากาเด้กินปิ้งปลากาเด้เนาะครับ
เออครับพี่น้องเฮ็ดต้มปลาก่า
<laughs> มาเด้อครับ
เสิร์ฟเบอร์ส้มปล่อยสุดยอดเลย
กินยามใดก็บ่มีเบียร์เด้อครับ เพราะว่าเราก็เปลี่ยนเมนูเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
มีปิ้งกะต้มมีต้มกะหมกหม้อโอ้เฮ็ดได้หลายอย่างพี่น้องเมนูปลา
แม่นครับ บางเที่ยเราหาไปแล้วเราหาปลาแล้วเราก็ได้กินซอยจุ๊ก็มีเนาะครับพ่อ
แม่น <laughs> แล้วแต่จังหวะและโอกาสพี่น้องเอ้ย
<laughs> มันก็เลยบ่เบื่อ <laughs> ครับผม
เออแม่ปางไปตลาดนัดผัด จัดมาผัดห่วยซอยจุก่อนแล้ว
แต่ว่าช่วงนี้ดิบต้องบ่อยากกินปานใดครับพ่อ แต่ว่าก็
กินยำเรือเสียบยำนั้น
<laughs> กินแล้วได้แซ่บยามนั้นแล้วบ่อยากออกจากผ้าผ้าเขาครับ อา
ช่วงนี้มีถือไว้
นิ่งๆ เป็นไดครับพ่อเรา
สุดแล้วได้พี่น้องนั่นยังว่าสองว่านี่ก็เลยมีถืออีแล้วเดี๋ยวเบิ่ง มีแต่หนี ว่า <laughs> โอ้หอนไหม <laughs> ตามตึกโหลด หมดแล้วพี่น้องบาท มิดอิมซิม
มิดอิ่มซิม
ช่วงนี้บอกว่ามันเฮายกอันตอนห้ามไปเนาะลูกตอนหลอดไปไหม ตอนห้ามตลอด มีถือแล้วครับพี่น้องแหน
เดี๋ยวไปฮอดบ้านก่อนนะครับสิเทปลาสู่เบิ่งครับผมแต่ว่านี่เบิ่ง
ไปกลับบ้านนะครับพี่น้องบ้านนี้
พอพอพอลองลองยองขึ้นครับขาวๆลงไป
ล้างล้างขี้ไข่น้ำจากหน่อยก่อน
ครับพ่อ นี่โอ้ย
ปุ่นดะ นี่มันธรรมดาได้พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ผลงาน
สุดยอดเท่านั้นครับผม
นี่แต่ปลางามๆพร้อม ตีนปึกๆอยู่ไป
เดี๋ยว
กลับบ้านได้ครับบ้านนี้ สด มาหอดบ้านแล้วได้พี่น้อง เทพี่น้องเบิ่งกันนะบ้านนี้
เค็ม
กินปลาบ่ไข่เค็ม กินดิบเด้
โอ
อึ๊บ้ โอ้ปลาไทย
โอ้โอ้โอ้สุดยอดเลยครับนี่ครับ
ไฟมอดเราบ่เท่าปิ้งปลาไทยสู้กินเนี่ยเด้อ
เอาหมกหมกปลาคอแล้วนี่
โอ้หมกปลาก็กินเยอะกิน ปิ้งปลาตัวนี้นะพุ่นน่ะแต่แซ่บบ่พี่น้องมาเด้อครับพุ่นน่ะ
<laughs>
โอ้ก็ตัวใหญ่เลย
เออนั่นแหละเสือทานเข้าไปปิ้งเลยเฮา ปลาตองเขาได้จักแม่มัน สองสาม
เฮ็ดปลาตองไว้ตื้มกันได้เฮ็ดลำมื้อแลงให้อีหล่าเฮ็ดเลย
สี่
เอาไว้โดน
ห้า หก นับเบิ่งปลาตองกันเด้อพี่น้อง
อื้อ
เจ็ดตองโอ้โห พุ่นน่ะไม่ธรรมดาวะ
มีแต่ปลาสดจน
ล้นอยู่แต่แม่งามๆครับพี่น้อง ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมไปยามมองยามดางกับลูกเขยมันโอ้หมานเลยครับพี่น้อง
หมาน หมานกัน
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
เชิญแม่ปางพร้อม
ะ
ขอบคุณครับ